สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็คือลงมาอยู่ใต้สะพานแล้วนะฮะ ลงมาอยู่ใต้สะพานแล้ว โอ้โห ดูแบบขอนไม้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน มันโดนพัดไปแล้วนะ จากพายุโคจิกินะครับ พัดไปแล้วนะ ขอนไม้ใหญ่ๆที่มันเกยอยู่ตรงตอม่อตรงเนี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ คงจะจำได้นะครับ ว่ามันมีขอนไม้ใหญ่ๆที่มันพัดอยู่ ที่มันอยู่เกยตื้น เกยอยู่ตรงตอม่อตรงเนี้ยนะฮะ โดนพัดไปแล้วนะ ไม่รู้มันไปอยู่ส่วนไหนของแม่น้ำนะทีเนี้ยเนาะ ไม่รู้มันไปอยู่ส่วนไหนนะครับ ดูตรงนั้นนะ มันก็ยังสะสมสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ใต้สะพานช่วงเนี้ยก็แบบลมเย็นดีเหมือนกันนะครับ ลมเย็นดีเหมือนกัน แต่ถ้าประมาณช่วง 5 โมง 6 โมงอะทุกคน ยุงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงตอม่อแรกนะครับ ที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยทุกคน เรือไทยประดิษฐ์อะไรของเขาก็คือมาอยู่ตรงนี้เลย มันก็คือน้ำจะขึ้นไปถึงตรงนั้นเลยนะครับ น้ำขึ้นไปถึงตรงนั้นเลย เนี่ย ดินอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นเหมือนขี้โคลนอะทุกคน แต่พอมันแห้งลงอะ มันก็จะแบบพอไอ้นี่ได้นะ ก็มีคนเขาแบบมาโกยขึ้นไปเพื่อที่ว่าแบบจะเอาเก้าอี้มานั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่คือใต้สะพานอย่างแท้จริงนะครับทุกคน ใต้สะพานแม่น้ำปิงนะฮะ สะพานตรงนี้นะก็คือพิกัดสะพานตลาดบ้านท่อนะฮะ โอ้โห มีเรือพัดมา เอ้ย มีเรือไอ้นี่มา สงสัยเป็นเรือของเจ้าหน้าที่อะทุกคน โอ้โห ดูคลื่นมันกระเชาะ โอ้ ตาย โอ้ ตาย โอ้ ก็พัดเข้ามาเร็วเกิน <laughs> เนี่ยถ้าไม่ถอยออกเนี่ย เปียกเลยนะครับเนี่ย เข้ามาเร็วจริงๆเลยนะ พอมาเร็วแล้วคลื่นมันซัดอะทุกคน พอมาเร็วแล้วคลื่นมันซัดอะ โอ้โห ปลาเปอหายหมดนะฮะ โอ้ ใส่เป็นเรือของเจ้าหน้าที่นะฮะ กรมเจ้าท่าแหละ เขาก็มาวิ่งสำรวจอะไรต่างๆนะฮะ วิ่งสำรวจความเรียบร้อยของแม่น้ำนะฮะ เป็นเรือของเจ้าหน้าที่เขานะฮะ เอ๊ะ เหมือนจะเลี้ยวกลับมาหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาไปชิดตรงท่าน้ำตรงโน้นนะฮะ ตรงนั้นมี และตรงนั้นนะก็คือมีท่าน้ำสำหรับรับนักท่องเที่ยวจากในเมืองนะฮะ ตรงเนี้ย รับนักท่องเที่ยวจากในเมืองมาเที่ยวนะฮะ ก็คือจับมันจากฝั่งโน้นนะครับ ปลาตรงนั้นนะฮะ นี่นะครับ ก็คือเป็นบรรยากาศใต้สะพานนะฮะ ถ่ายตอนบ่าย 3 โมงครึ่งนะทุกคนนะ ของวันที่ 10 กันยายนนะฮะ ไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยเดินออกมานะฮะ เพราะว่ามีนักตกปลาบางคนนะฮะ เขาไม่อยากให้ถ่ายเขา แต่ผมไม่ได้ถ่ายเขาทุกคน ผมถ่ายแม่น้ำ แล้วเขาก็ตัวเท่ามดเนี่ย ที่ดูในคลิปอ่ะ มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นใคร โอ้ <laughs> บ่น บ่น มีบ่น ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรนักหนานะฮะทุกคน ไม่อยากให้ถ่าย ไม่อยากให้โดนก็ไม่ถ่ายให้โดนนะฮะ แต่บางคนเขาก็ยินดีนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่มันจะมีคนประเภทหนึ่งอะ ที่ประมาณ 0.05% อะ <laughs> ที่ชอบแบบ คนอื่นเขาคิดลบอะ เอ้ย คนอื่นเขาคิดบวกอะ แต่มีคนอีกประมาณ 0.05% อะ คิดลบอะ นะฮะ ก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ ผมก็ถ่ายของผมไปนะฮะ ไม่ได้แบบอะไรเขาอยู่แล้วนะครับ นี่นะ บรรยากาศก็มาถ่ายให้เห็น จะพยายามมาถ่ายทุกวันทุกวันนะฮะ แต่ข้างบนอ่ะ ผมมาถ่ายเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยได้ลงมานะฮะ ไม่ค่อยได้ลงมาแล้วนะครับ พักหลังนะครับ โอ้โห ดูมันพัดแรง ดูคลื่นของเรือเมื่อกี้นะทุกคน พัดแรงมากนะฮะ โอเคนะครับทุกคน ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ มาดู อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ ทุกคนครับ จะพยายามถ่ายอัปเดตให้เห็นทุกวันทุกวันนะฮะทุกคนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ